สกอร์สดพรีวิวครับฟุตบอลโลกแม้ว่าจะหมดจบทัวร์นาเมนต์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่พวกเราก็ยังมีคอนเทนต์ฟุตบอลถ้วยอื่นที่น่าสนใจให้ได้ติดตามกันอยู่เช่นเคยนะครับรอบ 16 ทีมสุดท้ายฟุตบอลคาราบาวคัพก็จะเตะกันในคืนพฤหัสนี้นะครับเกมบิ๊กแมตช์นะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้พบกับลิเวอร์พูลแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยก็มีนักเตะที่ไปเล่นฟุตบอลโลกกันอยู่โอ้โหหลายคนก็อาจจะมีได้พักบ้างนะครับอย่างเช่นเอเดอร์สันนะครับอาจจะได้พักบ้างแม้ว่าจะเป็นตัวสำรองของทีมชาติบราซิลก็ตามแต่นะครับหรือจะเป็นทางด้านของโรดี้ก็ดีนะครับเอเมริกลาป็อกก็ดีนะครับไค วอลเกอร์ก็ดีนะครับหรือแม้ทั้งชาวกาเซโลนะครับอาจจะได้พักอีกสักเล็กน้อยนะครับก่อนที่จะมาสู้ศึกกันอย่างต่อเนื่องนะครับแดนกลางเนี่ยเดอะบอยครับตกรอบแรกไปอาจจะได้ลงสนามนะครับเพื่อเรียกความฟิตกลับมาแล้วก็เรียก match fitness กลับมาด้วยเช่นกันนะครับเช่นเดียวกับทางอิลคายกุนโดกันนะครับนี่ก็ตกรอบแรกมานะครับน่าจะได้ลงสนามเช่นกันนะครับเหตุผลที่ง่ายก็คือเรื่องของ match fitness นะครับข้างหน้าไม่ใช่ใครที่ไหนครับเออร์ลิงฮาแลนด์กลับมาแล้วครับก็มีทางด้านของริยาดมาเลสนะครับก็จะได้ลงสนามอีกด้วยก็เชื่อว่านะครับทางเป๊ป กวาร์ดิโอลานี้ก็จะส่งชุดใหญ่นะครับเพื่อในการเรียก ความฟิตของนักเตะหลายๆคนนะครับมาฝั่งของลิเวอร์พูลครับลิเวอร์พูลเช่นกันนักเตะหลายๆคนก็ได้ไปเล่นฟุตบอลโลกแต่ก็หลายๆคนก็ไม่ได้เล่นเป็นตัวสำรองนะครับคนที่ได้พักเนี่ยอาจจะมีทางด้านของอลิสซงเบเกอร์เนี่ยเพราะว่าลงสนามเป็นตัวจริงให้กับทีมชาติบราซิลถึงรอบ8ทีมสุดท้ายนะครับคู่เซนเตอร์เนี่ยอาจจะเป็นโจเอลมาติปครับจากคู่กับโจโกเมสนะครับเพราะว่าทั้งสองคนนี้ไม่ได้ไปเล่นฟุตบอลโลกนะครับด้านซ้ายก็ล็อบโบนะครับก็จะได้ลงสนามทางขวาเนี่ยยังไม่สามารถคาดเดาได้นะครับว่าจะใช้เทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์หรือเปล่าเพราะว่าฟุตบอลโลกก็ได้เล่นน้อยเหลือเกินนะครับตรงกลางเนี่ย เตียโก้ครับก็จะได้ลงสนามเหมือนกันเพื่อเรียกความฟิตเช่นเดียวกับทางฮาวิเอเลียที่บาดเจ็บไม่ค่อยเยอะจากอุ่นเครื่องนะครับก็อาจจะได้ลงสนามข้างหน้านี้จัดเต็มแน่นอนนะครับผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นโมเนซาร่าโรเบโตเฟมิโนส่วนฝั่งซ้ายเนี่ยอาจจะใช้ทางด้านของกามาโยลงสนามซึ่งก็จะจัดเต็มอีกเช่นกันนะครับเพราะว่าทั้ง2ทีมนี้นะครับอาจจะไม่คิดถึงผลการแข่งขันเป็นหลักนะครับใครจะแพ้ใครชนะก็คงจะไม่ได้ใส่ใจกันมากแต่ทั้ง2ทีมต้องการเรียกความพร้อมของทีมนะครับแล้วก็เรียก match fitness ให้กับนักเตะตัวหลักหลายๆคนเพื่อพร้อมในการทำศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันต่อไปถ้าให้เดาอาจจะฟันธงได้ยากมากเพราะฟุตบอลออกได้3หน้าอาจจะมีเสมอกันแล้วก็ไปถึงขั้นดวลจุดโทษนะฟุตบอลลีกครับไม่มีการต่อเวลาพิเศษนะครับแต่เชื่อว่าทั้งคู่จะได้เตะจุดโทษกันหลังจากจบ90นาทีครับและนี่คือสกอร์สดพรีวิวครับก็จะมาพรีวิวกันเป็นทุกวันทำการนะครับที่มีฟุตบอลน่าสนใจนะครับยังไงก็อย่าลืมครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับเพจ TikTok และก็ YouTube ของทางสกอร์สดด้วยนะครับ